กราบสวัสดี FC ช่องพระเครื่องพันล้านนะครับ วันนี้เราก็จะมี พระหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับผม รุ่นกูรักมึงนะครับ หลวงพ่อคูณปริสุทธโธวัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะครับ ก็ ผมเพิ่งได้จาก ทาง FC นะครับผมได้ส่งมาให้ ก็ได้คุยกันไปสักพักแล้วล่ะครับ เขาก็ได้ส่งเหรียญนี้มาให้ รุ่นนี้รุ่นบำบัดทุกข์นะครับบำรุงสุข รุ่นพิเศษนะครับผม เป็นข้างหลังจะเป็นรูปสิงห์นะครับผม ข้างหลังจะเป็นรูปสิงห์ ก็เหรียญนี้ก็ได้มาจาก FC นะครับผม เช่ามาจาก FC ครับ หลวงพ่อคูณปริสุทธโธ รุ่นกูรักมึงนะครับผม สวยงามครับเหรียญนี้สวยงามครับ ก็เอามาให้พี่น้อง FC ทุกๆท่านได้ชมกัน รายละเอียดต่างๆก็ จะบอกในอีกสัก คลิป2คลิปหน้าแล้วกันนะครับผมขอเวลาไปศึกษาก่อนเนาะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะเอามาให้ มาเล่าให้ เพื่อนๆพี่น้องฟังกัน ครับผม เหรียญนี้สร้างเมื่อวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2537 นะครับผม ก็เป็นเหรียญที่สวยงามครับผม เหรียญที่สวยงามของหลวงพ่อคูณนะครับ เดี๋ยวยังไงก็ ฝากไว้ อีกหนึ่งคลิปแล้วกันครับผมเดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวเราจะ มาให้ FC ทุกๆคนได้ชมอีกเนาะ สวัสดีครับ